กราบสวัสดีครับ พระธรรมวันที่ 10 ธันวาคม 2568 พระสูตรและอรรถกถาแปล จากพระไตรปิฎกฉบับมมร.เล่มที่ 41 พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย คาถาธรรมบท เล่มที่ 2 หน้าที่ 389 ข้อที่ 17 เรื่องพระติสสเถระชาวกรุงโกสัมพี พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภสามเณรของพระติสสเถระ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า สันตังตัสสะมะนังโหติ เป็นต้น ศิษย์บรรลุพระอรหันต์ก่อนอาจารย์ ดังได้สดับมา กุลบุตรชาวกรุงโกสัมพีผู้หนึ่ง บวชในพระศาสนาได้อุปสมบทแล้ว ปรากฏนามว่า พระโกสัมพีวาสีติสเถระ เมื่อพระเถระนั้นจำพรรษาอยู่ในกรุงโกสัมพี อุปถากนำไตรจีวร เนยใส และน้ำอ้อยมาวางไว้ใกล้เท้า ครั้นนั้นพระเถระกล่าวกับอุปถากนั้นว่า นี้อะไรอุบาสก อุปถากว่า กระผมนิมนต์ท่านให้อยู่จำพรรษามิใช่หรือขอรับ ก็พวกภิกษุผู้จำพรรษาอยู่ในวิหารของพวกกระผม ย่อมได้ลาภนั้น นิมนต์รับเถิดขอรับ พระเถระกล่าวว่า ช่างเถอะอุบาสก ความต้องการด้วยวัตถุนี้ของเราไม่มี อุปถากถามว่า เพราะเหตุอะไรขอรับ พระเถระว่า แม้นสามเณรผู้เป็นกัปปิยการกในสำนักของเราก็ไม่มีผู้มีอายุ อุปถากนั้นจึงว่า ท่านผู้เจริญ ถ้ากัปปิยการกไม่มี บุตรของกระผมจักเป็นสามเณรในสำนักของพระผู้เป็นเจ้า พระเถระรับแล้ว อุบาสกนำบุตรของตนผู้มีอายุ7 ขวบไปสู่สำนักของพระเถระแล้ว ได้ถวายว่า ขอท่านจงให้เด็กนี้บวชเถิด ครั้นนั้นพระเถระชุบผมของเด็กนั้นให้ชุ่มแล้ว ให้ตะจะปัญจกกรรมฐาน แล้วให้บวชแล้ว ในเวลาปรงผมเสร็จนั่นเอง กุมารนั้นก็บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา พระเถระครั้นให้กุมารนั้นบวชแล้ว อยู่ในที่นั้นสิ้นกึ่งเดือน แล้วคิดว่าจักเฝ้าพระศาสดา จึงให้สามเณรถือห่อภัณฑะเดินไปสู่วิหารแห่งหนึ่ง ในระหว่างทางสามเณรถือเสนาสนะจัดแจงเพื่อพระอุปัชฌาย์แล้ว เมื่อสามเณรนั้นจัดแจงเสนาสนะอยู่เทียวก็หมดเวลาแล้ว เพราะเหตุนั้นสามเณรจึงไม่อาจจัดแจงเสนาสนะเพื่อตนได้ ครั้นนั้นพระเถระถามสามเณรนั้นผู้มาในเวลาบำรุงนั่งอยู่แล้วว่า สามเณรเจ้าจัดแจงที่อยู่ของตนแล้วหรือ สามเณรตอบว่า กระผมไม่ได้โอกาสเพื่อจัดแจงขอรับ ตาสามเณรแตกเพราะอาจารย์ พระเถระกล่าวว่า ถ้ากระนั้นจงอยู่ในที่อยู่ของฉันเถิด การอยู่ในที่อาคันตุกะลำบาก พระเถระพาสามเณรนั้นแลเข้าไปสู่เสนาสนะ ก็พระเถระเป็นปุถุชน พอนอนเท่านั้นก็หยั่งลงสู่ความหลับ สามเณรคิดว่า วันนี้เป็นวันที่สามของเราผู้อยู่ในเสนาสนะเดียวกันกับพระอุปัชฌาย์ ถ้าเราจะนอนหลับ พระเถระพึงต้องสหไสยาบัติ เราจะนั่งอย่างเดียว ยังการให้น้อมล่วงไป สามเณรนั่งคูบัลลังก์ใกล้เตียงของพระอุปัชฌาย์เทียว ยังราตรีให้น้อมล่วงไปแล้ว พระเถระลุกขึ้นในเวลาใกล้รุ่งคิดว่าควรให้สามเณรออก จึงจับพัดที่วางอยู่ข้างเตียง เอาปลายใบพัดตีเสื่อลำแพนของสามเณรแล้ว ยกพัดขึ้นเบื้องบนกล่าวว่า สามเณรจงออกไปข้างนอก ใบพัดกระทบตา ตาแตกแล้ว ทันใดนั้นนั่นเอง สามเณรนั้นกล่าวว่าอะไรขอรับ เมื่อพระเถระกล่าวว่าเจ้าจงลุกขึ้นออกไปข้างนอก สามเณรก็ไม่กล่าวว่าตาของผมแตกแล้ว ปิดตาด้วยมือข้างหนึ่งออกไปแล้ว ก็แลในเวลาทำวัด สามเณรไม่นั่งนิ่งด้วยคิดว่าตาของเราแตกแล้ว กุมตาด้วยมือข้างหนึ่ง ถือกำไม้กวาดด้วยมือข้างหนึ่ง กวาดเวทกุดีและที่ล้างหน้า และตั้งน้ำล้างหน้าไว้ แล้วกวาดบริเวณ สามเณรนั้นเมื่อถวายไม้ชำระฟันแก่พระอุปัชฌาย์ได้ถวายด้วยมือเดียว อาจารย์ขอโทษศิษย์ ครั้นนั้นพระอุปัชฌาย์กล่าวกับสามเณรนั้นว่า สามเณรนี่ไม่ได้สำเนียกหนอ จึงได้เพื่อถวายไม้ชำระฟันแก่อาจารย์และอุปัชฌาย์ด้วยมือเดียว สามเณรว่าผมทราบขอรับว่านั่นไม่เป็นวัด แต่มือข้างหนึ่งของผมไม่ว่าง พระเถระถามว่าอะไรสามเณร สามเณรนั้นบอกความเป็นไปนั้นแล้วจำเดิมแต่ต้น พระเถระพอฟังแล้วมีใจสลดกล่าวว่า โอ้ กรรมหนักอันเราทำแล้ว จงอดโทษแก่ฉัน สัตบุรุษ ฉันไม่รู้ข้อนั้น ขอจงเป็นที่พึ่ง ดังนี้แล้ว ประคองอัญชลีนั่งกระโยงใกล้เท้าของเด็กอายุ7 ขวบ ลำดับนั้น สามเณรบอกกับพระเถระนั้นว่า กระผมไม่ได้พูดเพื่อต้องการเหตุนั้นขอรับ กระผมเมื่อตามรักษาจิตของท่านจึงได้พูดแล้วอย่างนี้ ในข้อนี้โทษของท่านไม่มี โทษของผมก็ไม่มี นั่นเป็นโทษของวัฏฏะเท่านั้น ขอท่านอย่าคิดแล้ว อันผมรักษาความเดือดร้อนของท่านอยู่นั่นเทียว จึงไม่บอกแล้ว พระเถระแม้นอันสามเณรให้เบาใจอยู่ ไม่เบาใจแล้ว มีความสลดใจเกิดขึ้น ถือภัตตะของสามเณรไปสู่สำนักของพระศาสดาแล้ว แม้นพระศาสดาประทับนั่ง ทอดพระเนตรการมาของพระเถระนั้นเหมือนกัน พระเถระนั้นไปถวายบังคมพระศาสดา ทำความบันเทิงกับพระศาสดาแล้ว อันพระศาสดาตรัสถามว่า พออดพอทนหรือภิกษุ ความไม่ผาสุกที่รุนแรงอะไรอะไรไม่มีหรือ จึงกราบทูลว่า พออดพอทนพระเจ้าข้า ความไม่ผาสุกที่รุนแรงอะไรๆของข้าพระองค์ไม่มี ก็อีกอย่างหนึ่งแล คนอื่น ผู้มีคุณอย่างล้นเหลือเหมือนสามเณรเด็กนี้ อันข้าพระองค์ไม่เคยเห็น พระศาสดาตรัสถามว่า กรรมอะไรอันสามเณรนี้ทำแล้วภิกษุ พระเถระนั้นกราบทูลความเป็นไปนั้นทั้งหมดตั้งแต่ต้น แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วกราบทูลว่า พระเจ้าข้า สามเณรนี้ อันข้าพระองค์ให้อดโทษอยู่อย่างนั้น กล่าวกับข้าพระองค์อย่างนั้นว่า ในข้อนี้โทษของท่านไม่มีเลย โทษของผมก็ไม่มี นั่นเป็นโทษของวัฏฏะเท่านั้น ขอท่านอย่าคิดแล้ว สามเณรยังข้าพระองค์ให้เบาใจแล้ว นั่นเทียวด้วยประการฉนี้ ไม่ทำความโกรธ ไม่ทำความประทุษร้ายในข้าพระองค์เลย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ผู้สมบูรณ์ด้วยคุณเห็นปานนี้ อันข้าพระองค์ไม่เคยเห็น พระขีณาสพไม่โกรธ ไม่ประทุษร้ายใคร ลำดับนั้น พระศาสดาตรัสกับเธอว่า ภิกษุ ธรรมดา พระขีณาสพทั้งหลาย ไม่โกรธ ไม่ประทุษร้ายต่อใครๆ เป็นผู้มีอินทรีย์สงบแล้ว เป็นผู้มีใจสงบแล้วเทียว ดังนี้แล้ว เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรม ตรัสพระคาถานี้ว่า ใจของท่านผู้พ้นวิเศษแล้ว เพราะรู้ชอบ ผู้สงบระงับ คงที่ เป็นใจสงบแล้ว วาจาก็สงบแล้ว การงานก็สงบ แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าสันตัง ความว่าใจของสมณะผู้ขีณาสพนั้นชื่อว่า สงบแล้ว คือระงับ ได้แก่ ดับ เพราะความไม่มีแห่งมโนทุจริตทั้งหลายมีอภิชฌาเป็นต้น อนึ่ง วาจาชื่อว่าสงบ เพราะความไม่มีแห่งวจีทุจริตทั้งหลายมีมุสาวาทเป็นต้น และกายกรรมชื่อว่าสงบ เพราะความไม่มีแห่งกายทุจริตมีปาณาติบาตเป็นต้น บาทพระคาถาว่า สัมมทยาวิมุตตัสสะ ความว่าผู้พ้นวิเศษแล้วด้วยวิมุตติห้า เพราะรู้โดยในโดยเหตุ บทว่า อุปัสสนังตัสสะ ความว่า ชื่อว่าผู้สงบระงับแล้ว เพราะความระงับแห่งกิเลส มีราคะเป็นต้นณภายใน บทว่าตาทิโนคือผู้สมบูรณ์ด้วยคุณเห็นป่านนั้น ในเวลาจบเทศนา พระติสสเถระชาวกรุงโกสัมพีบรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย ธรรมเทศนาได้เป็นประโยชน์ แม้นแก่มหาชนที่เหลือดังนี้แล เรื่อง พระติสสเถระชาวกรุงโกสัมพี จบ ขอขยายความครับ ข้อความจากพระสูตรที่ว่า วันนี้เป็นวันที่3ของเราผู้อยู่ในเสนาสนะเดียวกันกับพระอุปัชฌาย์ถ้าเราจะนอนหลับ พระเถระพึงต้องสหไสยบัตร เราจะนั่งอย่างเดียวยังการให้น้อมล่วงไป คำว่า สหไสยบัตรคือเป็นอาบัติเนื่องจากการนอนร่วมกัน ทรงมีพระพุทธบัญญัติห้ามมิให้ภิกษุนอนร่วมกันในมุ้ง หรือที่บังอันเดียวกันกับคนที่มิใช่ภิกษุ ถ้าเป็นหญิงแม้นคืนเดียวก็ผิด ถ้าเป็นชายเกิน3คืนถือว่าผิดครับ กราบอนุโมทนาสาธุครับ ธรรมะสวัสดี พระธรรมคุ้มครองรักษาท่านนะครับ